กรมส่งเสริมการเกษตรร่วมกับกรมการปกครอง แนะแนวทางกำจัดโรคใบด่างก่อนที่จะระบาดมากกว่านี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีทองของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังก็ตามนะครับ แต่ตอนนี้นะครับกลับเจอปัญหาสำคัญก็คือโรคใบด่างมันสำปะหลังนะครับ ที่ทำให้ผลผลิตนั้นลดลงอย่างน่าตกใจนะครับ ด้านกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ หรือว่ากสกนะครับ ได้ร่วมกับกรมการปกครองนะครับ ได้ออกสำรวจโรคใบด่างในพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ทั้งหมด ห้าสิบสี่ จังหวัด พร้อมขอให้เกษตรกรนะครับทำลายต้นมันที่เป็นโรคใบด่างนะครับ ส่วนพื้นที่ที่พบการระบาดรุนแรงนะครับ เกษตรกรนั้นควรเว้นช่วงการปลูกมันสำปะหลังหนึ่งฤดูกาลนะครับ เพื่อหยุดวงจรการระบาด โดยเปลี่ยนไปปลูกพืชไร่อื่นที่เหมาะสมนะครับ โดยนายรพีทัศน์อุ่นจิตพันธ์นะครับ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ได้กล่าวนะครับว่า จากการรายงานสถานการณ์การระบาดของโรคใบด่างนะครับ ที่มีแนวโน้มกลับมาระบาดอีกครั้ง ตนนะครับได้สั่งการให้สำนักงานเกษตรจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ เร่งดำเนินการควบคุมการระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งประสานงานขอความร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และกรรมการหมู่บ้านนะครับ เร่งสำรวจพื้นที่ระบาดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรนะครับ เพื่อทราบสถานการณ์และการระบาดอย่างใกล้ชิดนะครับ และทางกสกนะครับ ก็ได้เตรียมแนวทางคัดเลือกแหล่งพันธุ์สะอาดนะครับ เพื่อใช้สำหรับฤดูกาลปลูกถัดไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยอาจจะคัดเลือกจากพื้นที่ปลูกที่ยังไม่มีรายงานการระบาดของโรคนะครับ โดยเฉพาะในโซนภาคเหนือนะครับ หรือในแปลงใหญ่มันสำปะหลังเป็นหลัก และจะจัดทำคู่มือบริการจัดการนะครับโรคใบด่างมันสำปะหลัง และก็จะจัดประชุมสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับ สำหรับพื้นที่ที่พบการระบาดรุนแรงนะครับ เกษตรกรนะครับควรเว้นช่วงการปลูกมันสำปะหลังหนึ่งฤดูกาลปลูกนะครับ เพื่อหยุดวงจรการระบาด โดยเปลี่ยนไปปลูกพืชไร่อื่นที่เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ และสถานการณ์การผลิตด้วยนะครับ และในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะส่งเสริมการใช้พันธุ์สะอาดนะครับ และทนทานต่อโรคใบด่างนะครับ อย่างเช่นพวกระยอง เจ็ดสิบสอง นะครับ เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ และห้วยบง หกสิบ นะครับ โดยจะบังคับงดใช้พันธุ์อ่อนแอนะครับ ได้แก่พันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ สี่สิบสาม ศูนย์แปด แปดเก้า และพลายอง สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะทำการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรคใบด่างมันสำปะหลังตามระเบียบกฎกระทรวงการคลัง และระเบียบที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ โดยจะมีการจ่ายชดเชยการทำลายต้นมันให้กับเกษตรกรเจ้าของแปลงนะครับ จำนวน ห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า ราย ในอัตรา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อไร่นะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ซึ่งการจ่ายชดเชยนั้นจะให้ธนาคารเพื่อการเกษตรหรือว่าธกสนะครับ โอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะครับ ในส่วนของการสนับสนุนท่อนพันธุ์มันสะอาด ทนทานโรคใบด่างและพันธุ์อื่นๆ ที่ได้รับรองจากหน่วยงานวิชาการ และจากแหล่งพันธุ์สะอาดที่ผ่านมานะครับ การประเมินร่วมกับกรมวิชาการเกษตรนั้น จะมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้าล้านห้าแสนแปดพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ลำนะครับ อัตรานะครับ ห้าร้อย ลำต่อหนึ่งไร่นะครับ จะให้กับเกษตรกร สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสาม ราย ไปใช้ปลูกทดแทนในพื้นที่ที่ระบาดนะครับ ทั้งหมด ห้าหมื่ มื่นหนึ่งพันสิบเจ็ด ไร่นะครับ รวมเป็นงบนะครับ เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โดยการโอนงบให้กับจังหวัดดำเนินการนะครับ และจะมีการตรวจประเมินแปลงพันธุ์สะอาดอย่างใกล้ชิดนะครับ รวมเป็นงบ สิบเอ็ด ล้านบาท รวมงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินโครงการนะครับจำนวน สองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท จากกรอบวงเงินงบประมาณที่ได้รับนะครับจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทครับ และสำหรับเงินส่วนที่เหลือในส่วนงบกลางนะครับ ก็ได้ส่งคืนสำนักงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการติดตามสถานการณ์การระบาดของโรคใบด่างในมันสำปะหลังนะครับ ก็จะมีการรายงานข้อเท็จจริงให้กับกรมการส่งเสริมการเกษตร ทราบทุกวันที่ ห้า ของเดือนนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังกำชับเจ้าหน้าที่นะครับ ให้ดำเนินการตามมาตรการการจัดการโรคใบด่าง ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการมันสำปะหลัง หรือนบมสเรียบร้อยแล้วนะครับ และทางกสกนะครับ ก็ขอร้องให้กับเกษตรกรนะครับ ที่พบต้นมันสำปะหลังมีอาการของโรคใบด่างนะครับ ขอให้เร่งทำลายต้นที่เป็นโรคก่อนนะครับ ก่อนที่แมลงหวี่ขาวยาสูบนั้น จะนำไปแพร่ยังต้นอื่นๆนะครับ ด้วยการบดสับต้นเป็นโรคนะครับ แล้วก็ใส่ถุงดำมัดปากให้แน่นนะครับ แล้วก็นำไปตากแดดจนกว่าต้นมันนั้นจะตายนะครับ หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ให้ทราบทันทีนะครับ ครับก็ต้องคอยติดตามต่อไปนะครับว่า แนวทางที่ทางกสกหรือว่ากรมส่งเสริมการเกษตรที่ออกมาแนะแนวทางนะครับ วิธีการกำจัดโรคใบด่างในมันสำปะหลังนั้น จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตองแปดนะครับ ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ